ถัดจากห้องพักของเดอซีเทียรีสอร์ทนี่ก็จะเป็นห้องซาวน่านะคะ ห้องอบซาวน่า มีหลายห้อง ไปดูบรรยากาศข้างในเป็นยังไงดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องอบซาวน่าค่ะ ทันสมัย ตรงนี้ ภายในห้องอบซาวน่าก็จะมีห้องสุขาชายหญิง ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีจากุชิด้วย ตรงนี้นะคะ โอ้ยหรูมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยที่เดอซีเทียค่ะ เดอซีเทียรีสอร์ท